หรือว่าโอ้
เออ
ทำไมต้องให้ผมตลกอยู่คนเดียว
อ่ะ ไปเลย โอเค
ไม่ได้อายุง เวลาว่าต้องเงยหน้าขึ้นอย่างเงี้ยคอปวดคอที่มา
อ้าววันทู
โอเค
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ั
บ
บ
บขอบคุณครับผม
อายุสวัสดีก่อนผม
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับแล้วแล้วค่อยขอบคุณเนาะ
สวัสดีและสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ่าอาเทิร์น
ใคร นะ
อ่าเอาเพียงเอาเพียงกระเด็นจะได้กระเด็นจะได้โอ้เด้อหนึ่งสองโอ้นาย
วัน เอาเพียง ครับใคร ใครใครใครชนะพูด
ครับผมหนึ่งสอง
โอเคครับ
อะไรอ่ากันไกลตัดตัดกระดานอ่าโอ้ขอบคุณพี่แม่
เฮ้ อ้าวโวหน้าโวหน้า ขอบคุณครับขอบคุณอ่าคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณพี่ทุกท่านนะครับผมที่ เมตตามอบคะแนนครับให้อ่าให้ ตอนนี้ก็ซื้อนะครับ เป็นก็เป็นหญ้าหมาหญ้า หญ้าคนนะครับ มันก็เป็นหญ้า
ครับ ยาใบข้าวยาใบข้าวครับ
เอาใบใบข้าว ก็ขอโทษขออภัยครับเป็นเป็นหญ้าใบข้าวก็
อ่ะก็โชว์สิครับโชว์โชว์สิครับ
ก็แบบนี้ครับผม
ทำไมโชว์กีตาร์กีตาร์ที่โชว์เป็นนะครับผม
ใบข้าวครับ ใบข้าวพอพอดียังยังไม่ออกรวงครับผม
ครับผมเขาไม่ลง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 ข้าวใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับผม สวยครับกินดีครับผม ก็กินดีครับผมกินดีครับ
ทีนี้กินแล้วครับผมไม่ได้กินหญ้าเลยครับ
อืม อืม
กราบขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ที่รักและก็เมตตา น้องช้างทั้งสามเชือกนะครับผม ก็เป็น
สามครอบครัว
สามครอบครัวครับ
สามสามครอบครัวนะครับผมกราบขอบคุณมากๆนะครับผมครับผม
ครับไปกันไปโอ้
อ่า
นะครับย่า
ไอ้ต้อง ต้องสองเอาไหม
อ่ะ
คือคนที่สาม
ครับขอบคุณ แม่ปีทุกท่านนะครับที่ มอบคะแนนนะครับได้ซื้อหญ้าให้น้องช้างทั้งสามครอบครัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะแบ่งหญ้านะครับ ให้เท่ากันนะครับ
คะแนน
ผมก็รอจะ องค์เด็กเข้ามา
ครับผม
องค์เด็กเข้ามาแล้วเลยประตูละตีเลย
ก็คะแนน ก็คะแนนที่เราลงทุน
จงกะเนี่ย
จุกาจุกาครับจุกา
วันแรก
อ่าจงกะจงกะ
ครับสวัสดีครับแปลว่าสวัสดีครับ
อาจุงกา
เป็น
จุกาครับ
จุงกาครับ
ภาษา
อันนี้ผมสมควร
ภาษา
อาณาจักร
ลิขสิทธิ์นะครับผม
ภาษาพื้นบ้านครับภาษาภาษาอะไรนะเงาะป่าครับภาษา
ช่องนี้ฮะมาใช้นะครับผมสุกลลิขสิทธิ์ช่องผมช่องเดียวนะ
ภาษา
อ่า
ครับจุงกะจุงกะครับผม
อ่าคนไทยจะขอบคุณ
ลิขสิทธิ์มี
ก็
นะคะ
นี่เป็นคะแนนที่แม่ๆช่วยกัน ที่เราลงทุนวันแรกนะครับผม
อืม
นะครับที่เราได้คะแนนมาก็ ที่ท่านเห็นครับแต่ นี่คือหญ้าหญ้าอะไรครับ
ไปข้าวครับ
เหรอครับใช่ครับ
ครับ
ยากินนารีสีม่วงไหม
คุณรู้ได้ยังไง เดี๋ยวคือหญ้าใบข้าวนะครับผมก็
ไปข้าว นี่คือสิ่งหนึ่ง
จากคะแนนที่วันแรกลงทุ่งกันนะครับก็
ไม่สีม่วง มีคนมีสีม่วง
ฝากขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกท่านนะครับนะครับที่
มันมีใบขาวเลย
เมตตาคะแนนนะครับของเราสามครอบครัว
ได้ค่าน้ำมันด้วย
ค่าน้ำมันด้วยค่าปลาทู
อ่าใช่
ครับผมที่เหลือก็เ
ค่าปลาทูของ
ใช่
ป็นค่าน้ำมันแล้วก็
ควานเพลงบทเพลงด้วยนะครับ
ค่าปลาทูด้วยครับผมให้
ได้ค่าน้ำมันส่วนที่เหลือเป็นค่าหญ้าที่แม่แม่เห็น
ครับค่าโค้กครับค่า
ควาน
นะคะ
โค้กนะครับ
แม่ควานนะครับได้
ใช่
ครับค่าน้ำแข็ง
ต่อชีวิตนะครับผม
ครับ
เนาะ
อ่ะ
ครับ
โอเคเนาะ
ก็ฝากขอบคุณที่สุดนะครับผม
ครับผมขอบคุณ
ค่
ส่วนเงินงวดที่สอง
มากนะครั
ะ
เราเราเราจะเก็บไปซื้อสับปะรดนะครับ
บขอบคุณทุกท่านนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ที่เมตตาเอ็นดูครอบครัวนะคะสามครอบครัวนะคะ น้องช้างตกงานนะคะ
พัน เราขอพัน
ให้น้องได้มีคะแนนแต่ละคะแนนนะคะ มาเป็น ค่าน้ำมันแล้วก็ค่าอาหารให้น้องช้างนะคะ แม่ควานพ่อควานเองก็สาธุบุญกับแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้แม่ๆทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขนะคะสุขภาพก็
มันจ้างหมูมาสู้อยู่
ขอให้แข็งแรงนะคะ กิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ก็สับปะรดชุดสองไง
ทำการสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ
อันนี้อันนี้ อันนี้คือชุดแรกนะครับ
รอบนี้คือชุดแรกนะคะ แม่แม่ขาชุดสองเรา
ชุดสองเราจะมีน้องแสนดี แล้วก็มียายล้านนามาร่วมด้วยครับ
เรา ใช่ค่ะ เราเรายังยังไม่ไม่ครบนะคะคะแนน
ครับผมจะเอาสิบล้อหนึ่งนะครับผมจะซื้อสิบล้อก็ไม่ได้ซื้อสับปะรดหนึ่งสิบล้อนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะรอบนี้ก็สาธุบุญกับแม่แม่ทุกทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตาครอบครัวของเราทั้งสามครอบครัวเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับผมขาดอีกครึ่งสิบล้อ
วันนี้จะได้เอาหญ้าไปให้น้องช้างนะคะ ได้ทานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งกันเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ